มาเด้อพี่น้อง ยุบตำคุงแซ่บแซ่บ แซ่บค่ะกี่วัง ขอยสิกินอ่างเจ้าแล้ววัน อืม อืม อีปูหน่อยก็มี แซ่บครับ ครับ
อีปูไข่
อืม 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 ครับ หลังจากออกกำลังกาย
กินต่อ
Need energy อืม อืม สุดยอด สุดยอด
แซ่บ
ตำมุงเดี๋ยวเราตามด้วยบักแตงโมด้วยค่ะ ช่วงเที่ยงนะคะ แตงโมช่วงเที่ยงแซ่บแซ่บเบิ่งแน่พี่น้องแม่เอ้ยตำบักหุ่งข่อยก็แซ่บบักคักปุดาปุดาปุดา เดี๋ยวซ้ำนี่นึงยุบกับร้านนี่แซ่บคัก
ผู้ใดอยากไปตำกินเอา
เบิ่งกัน